ในการเขียนภาษาอังกฤษเองนี่นะครับ ซึ่งจะมีประโยคอยู่มากมายหลากหลายนะครับ อาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านประโยคก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี ต้นตำรับอันหนึ่งนะครับ ก็คือในหนังสือ Oxford Advanced Learners Dictionary เนี่ยเขาก็ได้แจกแจงมาว่า โครงสร้างประโยคโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับในการที่จะมาเขียนเป็นประโยคเป็นประโยคเนี่ยนะครับเขาก็ได้แบ่งออกเป็น หลายๆแบบด้วยกันนะครับ อาจจะมี ห้าสิบ แบบ อาจจะมี หลายแบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เป็นต้นตอที่หนังสือหลายเล่มในบ้านเราเนี่ยเอามาเขียนนะครับ แล้วก็บางเล่มก็ได้สรุปย่อยลงมาให้เหลือ จำนวน แบบเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็ บางทีเนี่ยอาจจะเหลือสัก ยี่สิบสามสิบ แบบด้วยกันนะครับ อาจจะเหลือสักสิบกว่าแบบนะครับ ก็แล้วแต่ตำราแต่ละเล่มนะครับ ทีนี้ผมเห็นว่า บางทีมันเยอะไปมันก็จะทำให้มองภาพเนี่ยลำบาก ผมก็เลยมาสรุปลงมาอีกให้เหลือแค่ หก แบบด้วยกันนะครับ ก็คือจากประโยคโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยประโยคพื้นฐานที่ สาม แบบด้วยกันนะฮะก็คือก็คือแบบที่ หนึ่ง แบบที่สองนะฮะแบบที่สาม นะครับ แบบที่สามนี่ผมก็ได้แยกรายละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราจะเจอบ่อยนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่เป็นไปตามแบบที่เราพูดถึงนะฮะอาจจะมีส่วนที่เกี่ยวพันกันนิดนึงนะครับ แล้วเรามาดูโครงสร้างอันแรกนะครับ ก็คือ subject บวกด้วย linking verb บวกด้วย complement หรือจะมีตัว modifier เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง ในหนังสือ Oxford Advanced Learners Dictionary เองที่ผมกล่าวถึงในช่วงแรกเนี่ยนะก็จะมี modifier จะมีอะไรบ้างก็จะแยกย่อยเป็นเป็นแต่ละประเภทนะครับ ผมจะมากรุ๊ปรวมก็คือเป็นกลุ่มเดียวเนี่ยนะฮะก็คือ subject บวก linking verb บวก complement นะบวก ด้วย modifier เนี่ยนะฮะ ซึ่งอะไรทำหน้าที่เป็น subject บ้างนะครับ ถ้าเป็นคำคำเดียว ถ้าเป็นวลี ถ้าเป็นอนุประโยค อันนี้ก็ได้พูดถึงในบทที่ผ่านมานะครับ ก็จับตัวนั้นมาแตกย่อยอยู่ในนี้ ก็จะทำให้ โครงสร้างที่หนึ่งที่ผมพูดถึงนี่ก็จะมีโครงสร้างย่อย เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่แต่มันดูยากนะฮะ เพราะเวลาที่เราทำจริง ๆ แล้วเราคงไม่ได้มาจับโครงสร้างมากขนาดนี้นะฮะ ก็ให้เข้าใจโครงสร้างรวมๆ แล้วก็ค่อยแตกย่อยลงไปเอง เอาเอาบทที่ผ่านมาที่ผมพูดถึงเช่น modifier มันมีอะไรบ้างคำคำเดียว ถ้าเป็นหลายคำถ้าเป็นอนุประโยคทำไงมีอะไรบ้าง คุณก็ไปแตกย่อยตัวนี้ออกมาได้นะครับ ส่วนในกลุ่มที่ สอง ก็คือ subject บวกด้วย vi i ก็คือ intransitive verb อาจจะมี modifier หรือไม่มีก็ได้อันนี้วงเล็บไว้นะครับ แล้ว modifier นี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็ เราก็มาดูว่ามันอยู่ในกลุ่มของอะไรนะครับ ส่วนใน โครงสร้างที่สามนี่นะครับ ผมก็จะแบ่งย่อยๆ ออกมาเป็น สามสี่ แบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น subject บวกด้วย vt บวก object อันนี้ก็คือโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วล่ะ แล้วก็บวก modifier นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็กลุ่มกลุ่มที่ สี่ ตัวนี้ก็คือ subject บวกด้วย V T นะครับ V T นี่ก็จะมี D O ก็คือ direct object ก็คือ กรรมตรง แล้วก็ indirect object ก็คือกรรมรองนะครับ ซึ่ง indirect object ในส่วนใหญ่ก็จะเป็น คน เช่นเป็น pronoun ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมเนี่ยนะครับ เช่น me เป็น her เป็น his อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรือมันจะมีเป็น สอง รูปแบบก็คือเอา subject บวก V T บวกด้วยกรรมตรงก่อน แล้วก็มี prepo for หรือ to แล้วตามด้วยกรรมรองก็ได้นะครับ ส่วนกลุ่มที่ ห้า ก็จะมี subject บวก V T บวก object นะฮะ แล้วก็จะมีอะไร โผล่ขึ้นมาอีกนะฮะซึ่งมันก็ไม่เป็นไปตามรูปแบบ ผมก็เลยแยกมาต่างหากนะก็คือ object complement ก็คือเป็น action ของตัว object ตัวนี้ action ของกรรมตัวนี้นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือ there is there are there was there were นะครับ it is it was นะต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าเรามองเห็น scope ตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็แตกย่อยคุณจะแตกไปกี่ สิบกี่ แบบก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในบทต่อไปก็ในเรื่องของโครงสร้างที่ หนึ่ง ต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ในในแต่ละโครงสร้างผมก็จะมีตัวอย่างนะครับ แล้วก็เราก็มาลองเขียนดูนะครับ ซึ่งก็จะมีพวก ศัพท์ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปูพื้นให้เลยนะครับ ทีนี้เวลาเวลาเขียนนี่ก็พยายามเขียนเองนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยไปดูเฉลยนะครับ แล้วก็พอนั่นเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาวิเคราะห์โครงสร้าง อันนี้ก็จะใช้ความรู้ของใน ซี ดี ชุดก่อนๆแล้วว่าที่เราเขียนไปเนี่ยโครงสร้างถูกไหมนะครับ แต่ตอนนี้ให้มันจับมาอยู่ในกลุ่มของโครงสร้าง หก โครงสร้างที่ผมพูดถึงตัวนี้ซะก่อนนะครับ แล้วก็พอเราไปเขียนเองนะฮะ ก็จะทำให้สามารถที่เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ เพราะว่าบางทีประโยคที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็ ไปลอกๆเข้ามาแล้วก็มาเขียนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเขียนจากตัวเราเอง เช่นต้องการสื่อความหมายอย่างนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะฮะ ก็จะมีวิธีการนะครับ